ดี๋ยวลองดูหมอย้อยว่ายังไง
หมอย้อยเข้ามาเป็นวงการดาราแล้วมาหมอมาหมอเข้ามาคนดูขอคนดูหนึ่งหัวใจหน่อยครับกดหัวใจแล้วกดแชร์สามแชร์หน่อย
ใช่ครับ
สวัสดีครับหมอ
ย้อยนี่
คุณหมอได้บทยังครับคุณหมอได้บทยัง
หมอต้องเช็คสักครู่หนึ่งนะคะ
คุณหมอลองดูบท
มาไถ่ตังค์
ได้ค่ะสักครู่นะ
ใช่ปะ จำได้เลยแม่งเอาหมีมาไถ่ตังกู
เชีย หมอย้อยว่ะไอ้สัส เฮ้ยถ้ากูได้แสดงกับหมอนี่มันก็ ไม่เก่งนะมันก็แบบ ชิลนะตลก
พอดีคุณหมอย้อยเขาเพิ่งได้บทให้คุณบังบอลโทษทีนะ
อ๋อได้ครับรอได้ครับถ้าเป็นคนนี้ก็สบายเลยครับ
นี่คุณผู้ชายชื่ออะไรคะที่มาแคส
อ๋อชื่อมืดครับ
คุณมืด
บังบอลไง
อ๋อโอเคคุณมืดบังบอลกับ คุณหมอย้อย
มาแล้วค่ะหมอมาแล้วค่ะ
เป่าฮือจดให้เขาหน่อยนะคะ
เย้ยกูได้เล่นกับหมอย้อยได้ ดิ ลองโหวตมาดูว่าจะให้ผมซื้อรถอะไรนะครับโหวตมาได้โหวตมาได้โหวตมาได้
อันนี้คือหมอพร้อมค่ะต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวผมจะให้ผมจะ blocking ให้ก่อน หมอนี่ครับ
เอานี่
สมมติว่าตรงนี้คือ อาหารอยู่หนึ่งตัว
โต๊ะอาหาร
อันบริเวณห้องนี้คือห้องอาหารนะห้องแบบร้านอาหารห้องร้านอาหารห้องหนึ่งนะครับ action คือหมอย้อยเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะอยู่แล้ว อีฟคุณหมอย้อยเป็นอีฟนะอีฟนั่งอยู่ที่โต๊ะอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
อดัมเข้ามาครับแล้วก็มองหาผู้หญิงคนหนึ่งที่เรานัดไว้ก็คืออีฟถูกไหม พอหาเสร็จปุ๊บอดัมเจออดัมเดินมาด้วยความขอประมาทนิดนึงเนาะเจอคนครั้งแรก
เขินๆแล้วครับ
ก็นิดนึงไม่มั่นใจอ่ะจะทักเขาอ่ะแต่ไม่มั่นใจว่าใช่คนที่เราต้องการเจอหรือเปล่า
ฮัลโหลพี่ติดพี่ต๊อดติดงานอยู่ พี่โอเค ครับขอโทษทีครับ
อ่ะ
เอาต่อเลย
พอเสร็จปุ๊บเข้าไปสวัสดีครับที่ผมเพิ่มไหมนะสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าใช่คุณอีฟป่ะครับ แล้วก็อีฟก็ตอบด้วยความเขินๆนิดนึงเจอผู้ชายครั้งแรก อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอจะไหว
แล้วก็คุณหมอก็ลงนั่งแล้วก็คุยเข้า dialogue ที่ตาม dialogue ได้เลยครับ อ่ะลองต่อ dialogue กันครับ สมมตินั่งคุยกันแล้วปึ๊บ
อ่ะขอแป๊บนึงนะครับขอแป๊บนึง
ครับ
ปวดฉี่
พี่ดวงผู้ชายชื่ออะไรเหรอ มืดบังบอนค่ะ
คือคุณบอลเป็นอดัมแล้วหมอเป็นอีฟถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอเครับทราบค่ะ
คือประโยคที่สองของอีฟอะที่บอกว่าทำไมครับคุณอดัมคิดว่าวันนี้จะได้เจอสาวสวยคนดีแทนอันเนี้ยจริงๆอะเรามั่นใจในความสวยของเรานิดนึงนะแต่ว่า ผมอยากให้เล่นแบบมั่นใจในความสวยตัวเองแต่ว่าที่พูดไปเพราะประชดเขาอะกับคำพูดที่บอกว่าเออคุณดูไม่เหมือนกับที่ผมคิดไว้เลยนะครับ
อ๋ออ่ะ
นะ
มาวันนี้
ได้ค่ะ
ไม่จะว่
ครับผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ได้ได้
าฉันไม่สวยเหรอแต่ว่าพูดโดยแบบสุภาพสุภาพเอ้าทำไมคะ
ได้ได้
คุณอดัมคิดว่า วันเนี้ยเออจะเจอสาวหุ่นดีแทนที่จะเป็นผู้หญิงหน้าตาบ้านๆแต่งตัวเป็นเฉิมแบบฉันใช่ไหมคะ เชิงประชด
อ่า
ไปรุ่นใหญ่ไปละ
นิดนึงอะ
อ่าได้ค่ะได้ได้
ชิว
ครับผม
อ่ะ
ขอลอง
ครับมาแล้วครับ
อ่ะสมมติเจอกันแล้วอ่ะคุยเริ่มต่อเดี๋ยวกันเลยครับนั่งอันนี้นั่งละ
อันนี้เริ่มจากบทเลยเหรอครับ
เริ่มบทได้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ คุณอีฟครับดูไม่เหมือนที่ผม คิดไว้เลยนะครับ
ทำไมเหรอคะคุณอดัมคิดว่าวันนี้จะได้เจอสาวสวยหุ่นดีแทนที่จะเป็นผู้หญิงหน้าตาบ้านๆแต่ตัวเฉมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเปล่าเปล่าครับผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับผมคิดว่าคุณ น่ารักกว่าที่ผมคิดไว้อีกครับ
อืมงั้นเราทานข้าวกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อน
อ๋อ
อ่ะ
โอเคครับ
พอจังหวะนี้อ่ะพูดเขินๆไปเสร็จปุ๊บทั้งคู่เริ่มกินไปอันนี้เป็นอินพไวนะก็คุยกันอินพไวไปคือแบบเล่นสดไปว่าอ่ะนี้อร่อยนะครับคุณอีต้องกินนี่สิครับแล้วคุณทำเมื่อกี้มั้งสิครับอะไรแล้วแต่นะเดี๋ยวผมปล่อยให้เล่นไป
อ่า ครับ เชียร์
สักสองสามประโยคก็ได้ครับแล้วมาเข้าประโยคต่อครับ
อันนี้ตรงนี้ต่อจากเมื่อกี้เลยเหรอครับ
อ่ะพอบอกว่าเดี๋ยวถ้าอาหารก่อนเดี๋ยวอาหารจะเย็นอ่ะคุณอีฟลองทานนี่สิครับ เนี่ยผมตักให้นะครับก็อันนี้เป็นอินพไวครับมันจะไม่มีในบทเขียนไหมที่เขาเขียน
อ๋อ อ๋อได้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
mark direction ไว้
เข้าใจครับ
ครับโอเคมา
โอเค
ลอง อ่ะสมมติอ่ะกินอ่ะเชิญกินใหม่
ปึ๊บ เชิญจินอ่ะโอเคครับ
เออได้ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณอีฟครับวันนี้ คือมาร้องแต่ตอนไหนครับ
อ๋อที่จริงก
แป๊บ ไอ้แป๊บนึงนะพี่
็
เสียง
เป็นคุยเรื่องอาหารดีกว่าครับเพราะว่าเกิดคุยเรื่องใช่เพราะว่าคุยเรื่องนั้นมันเดี๋ยวมันจะยาว
ไม่ เอาอาหารได้ครับได้ครับ อันนี้ไมค์ของผมช็อตไหมครับเสียงช็อตไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่นะอ่า
เฮ้ยเสียงหมอช็อตปะ
ไม่ครับไม่
ไม่ช็อต โอเคค่ะ
โอเคโอเคนะ เชี่ยคุยเรื่องอาหารยังไงวะคุยเรื่องอาหารยังไงวะ อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอ edit นะ action เข้าที่อีพูดว่าเราทานกันดีกว่าค่ะ
ไอ้เชี่ยกูคิดยากว่ะเรื่องอาหารนะ
เดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อนอ่ะลองดูครับ
ได้ค่ะ
อ่าได้ครับ
พร้อมไหมฮะคุณบังบอล
พร้อมค่ะ
พร้อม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 ได้ครับ
and action
งั้นเรามาทานอาหารกันดีไหมคะคุณอดัม
อ๋อโอเคครับ คุณอีฟกินอันนี้ไหมครับสตูไหมผมตักให้
เออได้ค่ะรบกวนด้วยนะคะคุณอดัม
เชี่ย อืมโอเคครับ
ระหว่างที่ตักที่กินไป
นี่ลองชิมดู เพราะว่ามันอร่อยดีนะครับ
นะชิมสักทีนึง
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอดัม
เฮ้ยอร่อยจริงด้วยค่ะ
เออ
ระหว่างที่กินนั้นอดัมสังเกตที่มุมปาก
อ่า โอเคครับเข้าใจละ <coughs> ต่อเลยนะครับ
ได้เลยครับ
คุณอีฟครับ ปากคุณเปื้อนนะครับเออผมขออนุญาตนะครับ อืมขออนุญาตเช็ดเดี๋ยวผมเช็ดให้นะ เฮ้ย ทำไมมันเช็ดไม่ออกเลยอะ
เออ เออคุณอดัมครับมันไม่ใช่คราบอาหารค่ะ
อะ ครับ
มันเป็นไฝต่างหากค่ะ
เอ้าอุ้ยโอ้ขอโทษด้วยครับ
<laughs>
ผมไม่รู้ครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
อืมก็ คือ ผมก็เคยมี แป๊บนะครับขอใหม่แป๊บนึงนะ เอาต่อจากตัวเมื่อกี้ คือ จะว่าไปแล้วเนี่ยว่าถึงเรื่องฝ่ายแล้วเนี่ยผมก็ ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยมีน้องสาวแท้ๆอยู่คนนึงอะครับ เธอมีไฝรูปผีเสื้อท้อง3 เดือน อยู่ข้างมุมปากซ้ายเหมือนคุณอีฟเลยอะครับ
แต่ของอีฟเป็นผีเสื้อตัวผู้ค่ะ
หึ มันจะเป็นตัวผู้ได้ไงอะครับมองไปมองมามันก็เหมือนตัวเมีย ท้องสามเดือนนะครับ
ผีเสื้อตัวผู้ที่อ้วนลงพุงจนหน้าท้องแตกลาย
อืม นี้นี่เองครับผมถึงว่าแหละมอง ลองมองดูดีทีอีกทีแล้วก็จริงๆด้วยครับอาจจะเป็นตัวผู้จริงๆด้วย อาดัมพูดถึงน้องสาวของเขาต่อคงจะเป็นเรื่องบังเอิญแหละครับ เพราะน้องสาวแท้ของผมเนี่ยเธอจะมีปานที่เดียวกับผม ด้วย อันนี้มันเป็นชื่อสองคนนะ
ปัน
อันนี้คือพูดพร้อมกันเหรอครับ
พร้อมกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ๋อครับครับโอเค
โอเค ปาน
ปานรูปพระจันทร์
ปานแดงรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ตะ
แป๊บนึงครับขอมาอีกทีหมอ
ได้ค่ะ
ปานแดงรูปพระจันทร์เสี้ยวใต้รักแร้ขวา
ปาน แดง
ปานแดงรูปพระจันทร์เสี้ยวใต้รักแร้ขวา
แดงรูปพระจันทร์เสี้ยวที่รักแร้ขวา
อย่าบอกนะว่า อ่า ต่อ
บอกนะ
ชูนิ้วขึ้นชูมือขึ้นสองคนพร้อมกันปึ๊บ
อ๋อชูมือขึ้น ปึ๊บ
เห็นลาเห็นครับเห็นปานครับ
เหมือนกันเป๊ะเลย หรือว่า เราจะเป็นพี่น้องที่พลัดพราก จากกันมาครับ เชี่ยยากว่ะ
จริงๆอีฟก็ไม่เคยเจอใครที่มีปานรูปพระจันทร์แรมสี่ข้ามเหมือนอีฟมาก่อนเลยนะคะ
แต่ของผมเป็นพระจันทร์แรมสามค่ำนะครับ
อ้าว
ผมกะแล้วเชียว บนโลกใบเนี้ยไม่มีเรื่องบังเอิญขนาดนี้หรอก โล่งอกไปทีนึง
ไอ้ที่เราโล่งอกโล่งอกว่าตอนแรกนึกว่าน้องสาวจะมาหาเมียแต่ได้น้องสาวนะโล่งอกไปนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมจะขอบีบเพิ่มนะฮะ
ครับ
อ่ะได้ค่ะ
เชี่ยยากว่ะไม่กูแบบต้อง
ต้องหัวมาเล่นเล่นประมาณนี้โอเคแล้วครับแล้วพอไอ้ช่วงถูอ่ะคุณบังบอล
ขออีกทีแล้วกัน ครับ
เมื่อกี้ที่เล่นอ่ะโอเคนะที่แบบว่าถูเอ๊ะมันไม่ออกนะ
ถูมือดิกูชอบถู
ผมอยากให้ ใส่เหมือนใส่เสียงพี่ว่าเราใช้ความลำบากในการเช็ดนิดนึงเช่น พอเขาเช็ดเราใช่ไหม
อ่าอ่า
คุณ
กลับกันแล้วด้วง
หมอย้อยพอเขาเช็ดเราอ่ะ
อ่า
เราก็เจ็บอ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะได้
คุณดำครับมันฝ่ายไม่ใช่เธออะไรเงี้ย
อ่าได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะโอเค
เหมือนเราเจ็บอ่ะเราเจ็บเลยบอกอ่ะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เนี่ย ก็ไปประมาณนี้ แล้วก็ ไอ้จังหวะที่บอกว่า
ยากว่ะ
แป๊บนึงมาครับที่ผม
ลองวนรถมาดูนะเดี๋ยวจบนี้ไปซื้อรถ
ขอถามนิสัยตัวละครสองตัวนี้ได้ไหมคะว่าเป็นแบบไหนจะได้วาง
หมอแม่งมืออาชีพเลยเหรอวะเนี่ยไอสัตว์
จริงๆแล้ว ผู้หญิงเนี่ย
อืม
รอบเดียวนี่รอบเดียวนี่รอบเดียวขออีกรอบ
ก็เป็น ผู้หญิงที่แบบก็มั่นใจความสวยเหมือนกันนะจาก
โอเคเลยกูขออีกรอบนึง
บท
อ่าฮะ
เมื่อกี้กูรอบเดียวไม่ได้อ่าน
นะเป็น ส่วนผู้ชายก็จริงๆก็เป็นผู้ดีสองคนนะฮะผู้ดีสองคนที่พ่อแม่นัดมาดูตัวกัน
ไปฟังคนอื่นพูดอย่างเดียว
นะต่างคนก็มีชาติตระกูลมีตระกูลถูกไหมด้วง
อืม
ดาราเสื้อขาว
ถูกค่ะถูกเลย
โอเคมาเนี่ยฮะแต่ในบทเนี่ยมันจะดูเป็น
คุณนะครับ
comedy หน่อยๆ
อืมได้ค่ะได้ค่ะ
get feel แบบว่า คล้ายๆเหมือนอาจจะเป็นซิทคอมนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ได้ได้มีความมั่นใจเนาะอ่าได้ได้
อื มเข้าใจครับเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
ได้เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ ผู้ชายก็
ยากเว้ย กูไม่เคย
บื้อๆนิดนึง
เออ
บื้อแบบมีมารยาท
อ๋
อ่าโอเค
นะครับ
อ โอเคครับ
อ่ะลองเดี๋ยวผมขอลองจริงๆอ่ะคุณหมอย้อยอยู่นี่ครับอยู่นี่ฮะ
อ่าได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณบังบอลเดินเข้ามานะฮะ
อ่า
โอเคโอเค
เริ่มแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มต้นมาอันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม cast จริงกันนะมาเริ่มเลยครับพี่เคพร้อม
เดินเข้ามาจากประตูใช่ไหมครับ
yes ถูกต้องครับ
อ่าได้ครับ เชี่ย ถ้าพร้อมเราก็บอกเริ่มได้เลยนะครับผมจะได้เข้าไป
มาพร้อมคุณหมอย้อยพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พร้อม and action
อ่า
ดาราเปิง
สวัสดีครับอันนี้ผมขออนุญาตนั่งได้หรือเปล่าครับ ให้นั่ง
อ่า ได้ค่ะได้เชิญเลยค่ะเชิญเลย
อืม คุณอีฟดูไม่เหมือนที่ผมคิดไว้เลยนะครับเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะครับอี อี โหลจะเพิ่งโทรมา เพิ่งโทรมา
พี่กว้างขอใหม่เลยค่ะ
อันนี้เอาโทรศัพท์ผมไปก่อนได้ไหมครับ
ได้ขอใหม่เลยครับ ได้ครับ
เพราะว่างาน
เอาโทรศัพท์ไป
กระเป๋า
แก๊งประชุม
เลยด้วย
821 ครับ821ครับ
อยู่ครับ 821ใช่ไหมครับ จะได้หรือ 821
ครับผม821ครับ
นี่โอเคครับ
โอเคครับมา
อ่ะขออีกทีขออีกทีโทษทีครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยครับขออภัยด้วย
แล้วก็ เราไม่ได้มาขอเขานั่งคือเรามาถึงอ่ะเรา
อ๋อ นั่งเลย
แค่ลังเลเฉยว่าคนเนี้ย คือคนที่
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว get ละ get ละ
เราเลยถามเขาก่อนพอถามว่าใช่แล้วเราค่อยข้าง
ใช่คุณอีฟหรือเปล่าใช่ครับ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เข้าใจครับ
อย่าลืมความ comedy นะคะทั้งคู่ไม่ต้องซีเรียสนะเอาแบบว่า
ได้ครับ
ใช่
สนุกสนุกค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าครับ
สนุกนะฮะ
ได้ค่ะ
ผมเอาใหม่อีกที
ตัวละครมีความแปรปรวนของอารมณ์ได้นะฮะ
ได้ครับอันนี้เริ่มได้เลยใช่ไหมครับ
มาพร้อม ได้พร้อม and action
อันนี้ใช่คุณอีฟหรือเปล่าครับ
เอ่อใช่ค่ะ
อืม ก็ดูไม่เหมือนที่ผมคิดไว้เลยนะครับเนี่ย คุณอีฟเออ
ทำไมเหรอคะคุณอดัมคิดว่าวันนี้ได้เจอสาวสวยหุ่นดีแทนที่จะเป็นผู้หญิงหน้าบ้านๆแต่ตัวเฉมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นครับผมหมายถึงว่าคุณอีฟเนี่ยดูน่ารักกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยอะครับ
อ๋องั้นเราทานข้าวกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อน
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ คุณอีฟ กินสตูไหมครับเดี๋ยวผมตักให้
อ่ะรบกวนด้วยค่ะคุณอดัม
อืมโอเคครับอันนี้เป็นซอยจุนะครับเดี๋ยวผม ให้ลองชิมดูร้านนี้ที่เด็ดเลยครับ
รับทราบค่ะ
อืมโอเคได้ครับอ่ะอ่ะ เอา
คุณอีฟ
ชิบหายละอีฟผม
ไม่
คุณอีฟหาย
ไปซะแล้ว
อีฟหายอีฟหาย
คุณอีฟเมจิกซะแล้วครับ
ไม่ โอ้ my god
โอ้
อ่ะรอก่อนก็ได้ครับมัน
ไม่เป็นไรแป๊บนึงแป๊บนะ
เข้าได้อยู่ช่วงนี้
แป๊บนึง
เดี๋ยวขอทดลองอะไรอย่างนะ
เชี่ยกูสาวซอยจุให้เขากินในสัตว์
พี่กว้างว่าไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง อยากเติมตรงไหนไหม
แม่งอึดอัดว่ะเล่นยากว่ะพอเล่นจริงแม่งยากเว้ย อีฟคามุยแล้ว ขอดูดหลีล่างเครียด เอาเอา เอา
เรายังอยู่กันอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
เอ๊ะ อยู่นะคะ
โอ้ยเรียบร้อยคุณอีฟประเทศแตกครับผมอีฟโดนเล่นละ ไอ้เหี้ยยากว่ะมันเล่นยากว่ะเฮ้ย แม่ง เอารออะไร